นักข่าว
อืม ช่องอย่างครับนี่
พีเป็น พี ครับผม
ต้องถามว่าออกวันไหนเลย
นะไปพอตะตีแกนน้อยมันก็ได้ฮะด้านนั้นแต่มีไปพอให้กันเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บนะเดี๋ยว
ได้ครับ
ดูวิธีดูแลไป
ถือไว้นั่นแหละ
เมย์ชิมในนี้อร่อยค่ะลูกเล็กค่ะ อันนั้นจะหวานแล้วก็ เหมือนมันงอมจัดแล้วนะ
เปิดเพจ
หางมันกว้างปั๊บมันงองแงงมาได้ปืนมันมาเรียบแต่มันขึ้นได้เลยยี่หว่าขึ้นได้ปั๊บตกตายนะ หว่าขึ้นได้เลย
การ
ไม้จะพอขาย
ลูกเขียวมันจะยังฝาดอยู่ค่ะ
<laughs>
เจ๊ห่อ เท่าไหร่คะ สนับสนุนของจุน น้องเลือกเอาลูกแก่ๆใส่ให้เจ้เลย ได้ไม่ต้องถอนยาก
เพอร์เลตก็ได้มาได้น้อง เพราะลูกค้าจองไว้หมดแล้วค่ะติดที่ตัวเพอร์เลตค่ะ
แต่ไม่มีไอ้นี่นะไม่
ตามนี้ค่ะ
327
320ค่ะ
ของเจอันนี้ ถุง
ไม่รู้กันค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ผูกหมดเพราะว่าเพอร์เลตคือมันตาที่จะขอโทษขอโทษ
ค่ะ
อันนี้ซื้อแล้ว
ดีครับเดินค่อยๆเดิน เดินไปหากล้องเลยวินเดินไปหากล้องเลย
โอ้โหเก่งมากครับ
ช้าช้าช้า
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
โอ้โห
เอากลับมา
อันนี้ไง เด็ด อันนี้นี่ประมาณแข็ง เย็นจะล้ำ สันไปตัดยากะ รอดมาได้แก่
ท่องเที่ยวดี
เพราะว่า นั่นผมก็แปลงปู ต้องใส่ใจเนี่ยผมก็ต้องบอก
ตอนนี้จะเปรี้ยวๆนิดนึงตอนนี้อยู่ได้ค่ะลองดูฟังคุณก่อน ชิมหรือยังคะชิมอย่างกันนะเจ้า ต้องดูตรงควันมันค่ะตรงนี้ค่ะควันมันเล็กๆนะคะ
เดี๋ยวไทยแล้ว
เอาสีเข้มๆบาง
สีเข้มๆไหม
บางเม็ดจะมี
มันปลอดสารนั่นแหละ
ชิมก่อนนะคะถ้าพอใจค่อยตักค่ะ
ต้องเป็นน้อง ปีเรียกเลย
แถวนี้ได้หมดเลย
แต่ที่มีริบบิ้นแดง
ไม่เขียนจะ เอาแบบสีแบบดำๆเลยนะ
ด้านนั้น
ค่ะ
ตามพะเยาเหรอครับ
เก่งแต่เก่งว่าเนาะ
อันนี้เป็นรุ่นที่สี่
แล้วก็
เปิ้นให้จิ้มก่อนได้นะ